ส่องโมเมนต์น่ารักของชิกิต้าล่าสุดมาอัปเดต Weverse เจ้าแม่สายฮาสาวน้อยร้อยมีมมาแล้วค่ะ มาส่องความน่ารักสดใสของชิกิต้ากันล่าสุดค่ะทุกคน วันนี้ประจำ 21 มิถุนายน 2567 น้องชิกิต้าตอบกลับแฟนคลับได้น่ารักมากๆ แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าแสนรู้ฉันรักคุณร้องกับอีโมจิทำมือเป็นรูปหัวใจ น้องชิกิต้าก็ตอบกลับไปว่าแสนรู้ก็รักคุณค่ะแหม่เอาไปเลยค่ะ 5 เฉียบใคร get เมนยายชิแน่นอน ดูเหมือนว่าแฟนอินเตอร์ของน้องจะไปใช้ Google Translate แปลมาประมาณนั้นแหละ มันก็เลยได้เป็นคำว่าแสนรู้รักคุณค่ะอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูน้องชิกิต้าตอบกลับซิก็อย่างกลัวนะ CANNY เท่ากับแสนรู้ โอ้ยเด็กน้อยมากเวอร์ ตัวตึง Weverse กลับมาแล้วค่ะเจ๊แคนฉันก็ทำขำเกินไป พูดถึงความแสนดีและก็ความน่ารักนะมีอีกโมเมนต์หนึ่งอันนี้ดื่มน้ำบนเวทีคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์แล้วก็แม้ว่าจะดื่มน้ำไป แต่ว่าพอแฟนๆทักในหาน้องก็มีการ service แฟนๆเสมอไม่ว่าดื่มน้ำอยู่น่ารักไปอีก อันนี้เป็นคลิปสั้นนำโมเมนต์มาฝาก
했을 때 저희도 몰랐는데 막 맞춰주셔가지고 너무 팬분들이 너무 저희 뿌듯하고 그리고 이렇게 즐거운 시간 보낼 수 있어서 너무 좋습니다. I love you guys!
When we were playing game, like even we weren't able to make a guess about what we just draw, but you guys were able to like actually.